สวัสดีครับพี่จะมานำเสนออุปกรณ์คาร์แคร์นะครับ แล้วก็ตอบคำถามพี่ๆเพื่อนๆที่ถามมาว่าพี่จ่าเอ๊ะยังสอนทำคาร์แคร์อยู่ไหมยังสอนทำน้ำยาอยู่ไหมนะครับพี่จ่ายังสอนปกตินะครับ สอนทุกวันนะครับ ทุกวันช่วงเย็นจะมีการสอนแล้วเพราะว่าคนที่เปิดคาร์แคร์ใหม่เนี่ยค่อนข้างเยอะมากนะครับ เพราะว่า เป็นอาชีพที่เขาดูพี่จ่ามานานและมั่นใจนะครับ เมื่อก่อนนะครับการสอนทำน้ำยาเนี่ยนะครับพี่จ่าให้ฟรีอยู่แล้วนะครับหลายๆคนก็เห็นในคลิปนะครับใน playlist ช่องก็ไปไล่ดูเอานะครับแต่ส่วนใหญ่จะปิดพวกบางอย่างเอาไว้ เพราะว่ามันเป็นอาชีพแล้วเมื่อก่อนทำคาร์แคร์อยู่นะครับเป็นสิบปีนะครับแล้วก็มาปิดร้านหลายคนสงสัยว่าพี่จ่าทำอะไรอยู่นะครับทำไมไม่เห็นอัปเดตเรื่องคาร์แคร์เลย เพราะว่าพี่จ่าได้เซ้งร้านให้น้องไปแล้วตั้งแต่ปีที่แล้วต้นปีที่แล้วนะครับ ก่อนที่มีการวางแผนการลาออกราชการมา เพราะว่าทำมาสิบกว่าปีแล้วเนี่ยนะครับแม่บ้านเหนื่อยนะครับเหนื่อยมานานแล้วอยากให้เขาพักพี่จ่าขอออกมาบินเดี่ยวช่วย ทางครอบครัวบ้างนะครับ ก็เลยมาเผาถ่านทำเตาเผาถ่านหลักๆ แล้วก็สอนออนไลน์เกี่ยวกับเรื่องการทำน้ำยาคาร์แคร์ทุกวันนะครับ แล้วมีการสั่งเข้ามาทุกวันเพราะพี่จ่าเป็นตัวประสานงานให้กับทางร้านนะครับ ที่อยู่เบื้องหลังให้พี่จ่าเรื่องการ ส่งน้ำยาไปแล้วพี่จ่าเป็นคนสอนนะครับสอนผสมว่าผสมยังไงทุกคนก็สั่งเข้ามาซ้ำสั่งซ้ำซ้ำเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยลูกศิษย์สมัยก่อนนู้นนะเมื่อสองสามปีก่อนเนี่ยพวกเขาจะเห็น วิธีทำต่างหากแต่ส่วนใหญ่ก็คือไปซื้อเคมีมาเองไปซื้อน้ำยามาเองแล้วมันไม่ตอบโจทย์นะครับก็ต้องมาลงที่พี่จ่าก็เลยต้องสั่งน้ำยาให้เมื่อเทียบกับรายได้การทำคาร์แคร์ของพี่จ่าและก็การสอนเนี่ยมันใกล้เคียงกันอีกอย่างหนึ่งการสอนคาร์แคร์เนี่ยพี่จ่าไม่ต้องมาจ่ายค่าเช่าไม่ต้องมาจ่ายค่าลูกน้องไม่ต้องมาซื้อน้ำยานึกออกไหมครับก็เลยต้องหันเหมาสอนออนไลน์เอานะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับเป็นอุปกรณ์คาร์แคร์ครบเซตเลยนะครับเป็นของลูกศิษย์พี่จ่าที่จังหวัดชัยภูมิพอดีว่าแกครับเมื่อกี้กล้องมันตัดบ่อยนะครับ พี่จ่าช่วยจำหน่ายอุปกรณ์ให้หน่อยที่ซื้อพี่จ่ามาโอเคพี่จ่าก็มีลูกศิษย์หลายคนที่ทักทายเข้ามาเกี่ยวเรื่องการเปิดคาร์แคร์บังเอิญเจอคนที่เขาโอเคนะครับเขาต้องการที่จะเปิดพร้อมที่จะเปิดแล้วนะครับก็เลยเอาชุดนี้ของที่พี่จ่าให้เขาไปเนี่ยครบชุดชุดเลยนะครับมันจะมีปั๊มลม ปั๊มน้ำแรงดันสูงนะครับเครื่องดูดฝุ่น นะครับแล้วก็ตัวนี้เป็นถังโฟมนะครับครบเซตเลย ในงบประมาณ หนึ่งแสน บาทนะครับในการที่ทั้งได้อุปกรณ์ทุกอย่างท่านเปิดร้านไว้รอนะครับแล้วพี่จ่าจัดส่งทุกอย่างไปให้แบบครบเซตแบบไม่ต้องซื้ออะไรเพิ่มเลยนะครับมีทั้งผ้านะครับแล้วก็รวมคอร์สสอนของพี่จ่าด้วยนะครับใครที่ต้องการที่จะเรียนแค่น้ำยาอย่างเดียวมีอุปกรณ์อยู่แล้วก็ได้นะครับ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับในนี่ค่าเรียนอย่างเดียวนะฮะไม่เกี่ยวกับค่าเคมีค่าเคมีค่าน้ำยาเนี่ยก็ซื้อตามรายการที่พี่จ่าส่งไปให้แล้วพี่จ่าจะสอนที่บ้านหมายถึงว่า พร้อมเมื่อไหร่นะครับพี่จ่าก็จะวิดีโอคอลแยกสารเคมีให้ว่าแต่ละชุดมีอะไรบ้างทั้งหมดมีสิบกว่าสูตรนะครับสิบกว่าสูตรแต่ถ้าต้องการทั้งงบน้อยต้องการเรียนแค่สูตรเดียวก็ หนึ่งพันห้าร้อย บาทต่อสูตรนะครับก็สามารถทำได้ เบื้องต้นพี่จ่าก็จะส่งเป็นชุด basic ไปให้ก่อนนะครับ basic หกรายการที่ต้องใช้เลยเนี่ยก็จะมีแชมพูสูตร Wash and Wax นะครับเคลือบสีในตัว ยางดำภายในสลายคราบ น้ำยาเช็ดกระจกแล้วก็น้ำยาเคลือบซุ้มล้อหกอย่างต้องมีนะครับส่วนอย่างอื่นเคลือบแก้วเคลือบสีนาโนนะครับขจัดยางมะตอย เคลือบกระจกกันน้ำนะครับหรือขจัดคราบน้ำในกระจกหรือว่าเป็น ระเบิดขี้ไคลเนี่ยอันนั้นคือเคสต่อไปที่ท่านจะต้องเรียนหมายถึงท่านพร้อมก่อนเปิดคาร์แคร์ให้คล่องก่อนล้างรถให้คล่องทำระบบทุกอย่างให้ให้ลงตัวก่อนค่อยเรียนตัวอื่นนะครับอยู่ในคอร์สเหมือนกันนะครับพี่จ่าดูแลให้ตลอดชีพและตอบคำถามทุกคำถามเกี่ยวกับปัญหาคาร์แคร์ที่พี่จ่าเจอมานะครับทุกอย่างเกิดจากคำถามก่อนท่านเจออะไรปุ๊บถามพี่จ่าได้เลยอะไรประมาณนี้นะครับ เซตหนึ่งแสนบาทครบทุกอย่างนะครับแล้วก็ดูแลตลอดชีพรวมทั้งแก้ปัญหาซึ่งหน้าท่านที่มีปัญหา แต่ถ้าท่านใดประสงค์ที่จะมาเรียนกับพี่จ่านะครับอย่าลืมว่าตอนนี้พี่จ่าทำเตาเผาถ่านแต่ก็ยังเปิดสอนที่นี่ได้เหมือนกันสำหรับกรณีที่ท่านประสงค์จะมานะครับก็สั่งชุดพวกนี้มามาลงที่นี่หรือไม่ต้องการอุปกรณ์เอาแค่น้ำยาอยากมาเจอพี่จ่าอยาก ให้สอนด้วยตัวเองก็เดินทางมาที่จังหวัดร้อยเอ็ดได้นะตำบลหนองหินอำเภอเมืองสวงจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับอยู่ที่โรงถ่านพี่จ่าเนี่ยถามชาวบ้านรู้รู้หมดนะครับเพราะงั้นหลายคนจะงง นะว่าบางคนดูแค่คาร์แคร์ นะครับยังสอนอยู่ยังอะไรอยู่ไหมปัจจุบันอะไรเงี้ยก็เหมือนเดิมครับสอนเหมือนเดิมแต่ท่านไม่ได้ดูความคืบหน้าของพี่จ่าว่าตอนนี้มาทำอะไรอยู่ถึงไหนแล้วนะครับมีการเปิดคอร์สอบรมสอนทำเตาเผาถ่าน เรื่องเกี่ยวกับเรื่องถ่านทุกอย่างนะครับแม้กระทั่งการวางแผนการตลาดทุกอย่างพี่จ่าเปิดคอร์สเดือนละหนึ่งครั้งอยู่แล้วในการอบรมทำเตาเผาถ่านก็มีลูกศิษย์ลูกหาหลายร้อยท่านแล้วตอนนี้นะครับที่ ต้องการเป็นสาขาให้พี่จ่าทั่วประเทศแล้วก็ได้สร้างอาชีพให้พวกเขานะครับส่วนใครที่อยากทำคาร์แคร์ในกลุ่มลูกศิษย์พี่จ่าก็ยินดีให้ความรู้ได้เหมือนกันนะครับก็เป็นการเลี้ยงชีพด้วยความรู้ตัวเองนะครับพี่จ่าศึกษามานานพอสมควรนะครับเป็นสิบปีเรื่องน้ำยาเคมีเรื่องที่ใช้เองนะครับ คิดค้นแล้วก็เพิ่มเติมในการใช้งานเองภาคปฏิบัติเองนะครับเราถึงได้อยู่ได้ทุกวันนี้นะครับแล้วก็เอาความรู้เหล่านั้นมาสอนคนอย่าเพิ่งบ่นเพิ่งด่าบางคนนะครับ พอรู้ว่าไม่ฟรีแล้วนะครับไม่เอา <laughs> ผมก็งงเหมือนกันเอ๊ะทำไมคุณเปิดร้านคาร์แคร์ต้องใช้เงินเป็นแสนอยู่แล้วคุณเสียแค่หมื่นห้าค่าเรียนรู้แต่คุณได้คืนภายในหนึ่งเดือน ไม่คิดแบบนั้นนะครับคิดแค่ว่ากูจะเอาอย่างเดียวอันนั้นก็แล้วแต่พี่จ่าไม่ได้ว่าอะไรนะครับเพราะพี่จ่ามีสิทธิ์ที่จะเอามาเผยแพร่แบบชำระนะครับเพราะว่าเคยพูดไว้หลายๆคลิปแล้วว่าต่อไปจะไม่ฟรีแล้วนะนะครับเป็นผู้ให้ที่ดีก่อนนะครับแล้วก็เอามันมาเลี้ยงชีพตัวเอง นะครับยังไงก็สู้การสัมผัสด้วยด้วยตัวเองไม่ได้นะครับเดี๋ยวเหมือนเตานี่แหละบางคนดูลอกเลียนแบบพี่จ่าไปทำก็ยังต้องโทรมาถามอีกนะพี่จ่าว่าถ้ามีโอกาสให้เข้ามาเรียนรู้เอานะครับมาเรียนรู้ด้วยตัวเองภาคปฏิบัติก็ได้อะไรเงี้ย นี่ครับก็จะเป็นสเปคที่พี่จ่าใช้อยู่นะครับใช้อยู่ใช้ทำคาร์แคร์เน้นย้ำเลยอย่าไปทำเล็กๆนะครับอุปกรณ์เล็กๆเนี่ยพอท่านเติบโตขึ้นมาท่านต้องเสียเงินหลายรอบนะครับและอย่างหนึ่งพวกปั๊มน้ำเนี่ยถ้าแรงดันไม่สูงความเร็วไม่ได้ท่านก็ทำงานช้าลงนะครับอันนี้พี่จ่าขออนุญาตไม่แกะนะเพราะว่าเป็นของลูกลูกลูกศิษย์ลูกค้านะครับเดี๋ยวจะกลายเป็นถือวิสาสะนะครับ เป็นของเขาจะมาวันที่ยี่สิบแปด ยี่สิบแปด เมษายนนี้นะครับมาเรียนรู้กับพี่จ่าที่นี่เลยพี่จ่าก็จะพอเขาอยู่ในคอร์สแล้วเขาชำระคอร์สมาแล้วพี่จ่าก็ต้อง เอาเวลานั้นมาสอนพวกเขาให้เป็นนะครับตั้งแต่เริ่มต้นรถเข้ามาจอดแล้วทำยังไงนะครับทำยังไงขั้นตอนแรกทำยังไงให้ล้างรถเร็วเร็วขึ้นพี่จ่าเคยทำคลิปไลฟ์สดนะครับไลฟ์สดใน YouTube เมื่อสองปีก่อนนะครับหลายคนอาจจะเห็นแล้วใช้เวลาอยู่ ยี่สิบสาม นาทีนะครับต่อรถหนึ่งคันนะครับรถหนึ่งคันล้างสองคนนะครับล้างสองคนรถหนึ่งคัน ล้างเช็ดทุกอย่างนะครับก็ใช้เวลาอยู่ ยี่สิบสาม นาทีไปดูเอาใน YouTube เอานะครับล้างรถสอนวิธีล้างรถทำยังไงให้เร็วนะครับแล้วก็เป็นเรื่องที่หลายคนอยากจะรู้บางคนเนี่ยเจอปัญหาล้างรถทีชั่วโมงกว่าสองชั่วโมงเนี่ยนะครับก็เข้าใจเพราะว่าหนึ่งความคล่องตัวนะครับแล้วก็ลำดับแต่ละขั้นตอนในการล้างและอุปกรณ์ต่างๆที่ช่วยในการล้างให้เร็วขึ้นแล้วก็น้ำยาสำคัญนะครับทำยังไงให้รถออกไปแล้วเนี่ยวิ่งเงาแล้วก็ยางคือตัวหัวใจหลักพี่จ่าก็จะสอนแบบเข้มข้นกับแบบแบบปกตินะครับยางยางดำเนี่ยแบบปกติเป็นสูตรออยนะครับสูตรน้ำมันที่คิดค้นขึ้นมาเองแล้วก็ ปั๊มลมที่ใช้งานแล้ว โอเคนะครับโอเคปั๊มลมต้องเป็นรอบช้านะครับพี่น้องจำไว้ให้ดีทำคาร์แคร์ต้องเป็นรอบช้ารอบเร็วเนี่ยพังไวนะครับ ปั๊มลมจะพังไวมากเพราะว่ามันทำงานทั้งวันเพราะงั้นให้เลือกใช้ปั๊มลมรอบช้านะครับราคาจะสูงกว่ารอบเร็วนะครับสูงสูงอยู่พอสมควรนะครับก็แต่ก็ใช้คุ้มนะใช้คุ้ม ก็ประมาณนี้นะครับใครสนใจที่จะทำคาร์แคร์อยากเปิดคาร์แคร์ก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับตามเบอร์นี้เลยนะครับ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สอง สี่ เจ็ด เก้า เก้า ห้า เรียนออนไลน์เน้นเรียนออนไลน์เน้นน้ำยานะครับส่วนอุปกรณ์นี้พี่จ่าเป็นธุระจัดหาให้เท่านั้นเองนะครับไม่ได้เอาจำหน่ายเองนะครับส่วนน้ำยาเนี่ยก็คือเป็นตัวแทนของทางร้านที่พี่จ่าซื้อประจำและเป็นผู้นำเข้า สอง มีสองร้านทั่วประเทศนะครับที่น้ำยาสูตรนี้เคมีชื่อเดียวกันนะครับอะไรบางอย่างที่เหมือนกันพอผสมแล้วมันไม่ตอบโจทย์ก็มีอันนั้นพี่จ่าเป็นห่วงนะครับส่วนใครได้สูตรไปแล้วซื้อเคมีมาทำเองจากร้านที่ทำแล้วมาลงตัวก็ทำไปพี่จ่าไม่ได้ว่าอะไรเพราะว่าเราได้ให้ไปแล้วสำหรับคนที่ รุ่นใหม่ๆที่ เท่ากับเหมือนกับซื้อลิขสิทธิ์พี่จ่าแหละนะครับก็สามารถทำจำหน่ายได้นะครับทำเป็นแบรนด์ตัวเองได้นะครับจะทำยังไงก็แล้วแต่เพราะว่าท่านได้ซื้อขาดไปแล้วหมายถึงอยู่ในคอร์สเรียนนะครับไม่ว่าจะเป็นคอร์สมินิคอร์สก็คือ สูตรละ หนึ่งพันห้าร้อย บาท ก็สามารถเอาไปเป็นเจ้าของสูตรทำจำหน่ายได้นะครับเพราะพี่จ่าให้แล้วให้เลยนะครับส่วนพวกอุปกรณ์เนี่ยก็มีการรับประกันนะครับรับประกันด้วยแล้วก็ใช้งานได้ยาวนานและก็คุ้มค่านะครับสามารถตอบโจทย์เรื่องคาร์แคร์ได้ด้วยความเร็วนะครับและความสะอาดที่ค่อนข้างดีกว่ารุ่นมินิรุ่นเล็กๆทั่วๆไปเพราะงั้นการจะเปิดคาร์แคร์ท่านต้องตัดสินใจให้ดีนะครับหนึ่งโครงสร้างนะครับท่านประเมินราคาเอาพี่จะตีราคาให้แค่อุปกรณ์เซ็ตพวกนี้เท่านั้นนะครับทุกอย่างมีไปหมดทุกอย่างทั้งผ้าด้วยนะผ้าใช้กี่ผืนขนาดเท่าไหร่ ชนิดสีของผ้าใช้ยังไงมันจะมีพี่จ่าจะสอนให้หมดทุกอย่าง นะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงจากลาพี่น้องไปก่อนยังไงมีข้อสงสัยก็โทรมาหาพี่จ่าได้เลยนะครับยังสอนเหมือนเดิมนะครับแต่จะเป็นช่วงเย็นของทุกวันเพราะว่ากลางวันพี่จ่าจะยุ่งมากเกี่ยวกับเรื่องทำเตานะครับพอถึงเวลาใครที่ลูกศิษย์เรียนใหม่จะต้องนัดเวลาไว้ว่าวันนี้จองคิว หลังหกโมงเย็นหรือทุ่มหนึ่งไปเหมือนเดิมทุกอย่างนะพี่จ่าก็จะเริ่มนั่งวิดีโอคอลสอนส่วนส่วนใหญ่ก็แค่ครั้งเดียวนะครั้งเดียวเพราะว่าการที่สั่งเคมีไปสั่งน้ำยาไปเนี่ยมันจะรวมไปเลยหก หกรายการนะครับพี่อยากจะสอนให้รู้ว่าอ่าแชมพูมีอะไรบ้างยางดำมีอะไรบ้างภายในมีอะไรบ้างเท่านั้นเองแล้วก็ส่งวิธีทำไปให้เก็บไว้ในรายส่วนตัวท่านก็เปิดออกมา อ่านตำราแล้วก็ผสมตามที่พี่จ่าบอกนะครับในรอบต่อๆไปเนี่ยมันจะไม่ได้สั่งแบบนี้นะจะสั่งไปแค่ทีละอย่างสองอย่างอย่างเช่นยางดำหมดก็สั่งยางดำไปท่านก็สามารถผสมยางดำใช้งานเองได้เลยนะครับ โอเคนะครับขอบคุณมากที่ติดตามยังไงก็ฝากไว้ด้วยสำหรับเกี่ยวกับธุรกิจ เผาถ่านพี่จ่าทำเตาเผาถ่านด้วยนะครับตอนนี้ก็ได้กระจายงานช่วยพี่น้องหลายร้อยคนแล้วนะครับแล้วก็พี่น้องทางสื่อทาง YouTube ทางโซเชียลทางแฟนเพจพี่จ่าก็ได้เห็นแล้วก็ได้ทำตามแล้วก็ได้โทรมาปรึกษาพี่จ่าให้คำปรึกษาตลอดนะครับไม่ต้องห่วงโอเคนะครับสวัสดีครับผมเจริญพร